นอกเหนือจาก ฐานที่พัตตะบองที่คุณวิชัยไป ได้ได้สิทธิพิเศษไปตั้งมั่นแล้วเนี่ยรู้มาว่า ยังมีฐานที่มั่นใหม่ที่ทางกัมพูชาตอนนั้นเนี่ย ให้คุณวิชัยเนี่ยเข้าไปสำรวจดูด้วย
แลไปสำรวจ
ก็คือที่กำปงโสมมันคืออะไรยังไงฮะ
ครับ คือสืบเนื่องจากไอ้รัฐมนตรีที่อุปโลกขึ้นมาเนี่ย
อืม
นะกระทรวงการคลังก็ถามผมบอกว่ากระทรวงอุตสาหกรรมก็ถามผมว่า
ครับ
คุณวิชัยอยากได้
สนใจไหม
ทำโรงเบียร์ไหม
โอ้โหโรงแรมมีแล้วเอาโรงเบียร์ไปอีกสักโรงไหม
นะผม เออเขาเขาเขาเลหลังทุกอย่างอ่ะนะโรงน้ำตาลก็มี
<laughs> อ่า
นะโรงเบียร์
ครับ
โรงงานทอผ้าอะไรมีหมด
อ่าฮะ
โรงงานทอผ้านี่ ใหญ่ระดับ
เออ
ทั้งจังหวัดเนี่ยใช้ไฟฟ้าของโรงงานแบ่งให้ใช้
โอ้โรงเดียว โอ
เพราะว่าจีนเป็นคนมาสร้างให้จีนสร้างก็ไม่มีเล็กๆเพราะสมัยสงครามเย็นเนี่ย
้ ครับ อืมอืม ครับ
มีแค่สีเทาสีดำ
อืมอืม
เนี่ยไอ้ไอ้สองสามสีอยู่แค่นี้
ครับ ฮะ
เพราะเขาทำลงลงย้อม
อืมลงทอ
ลงปั่นเส้นได้ลงทอ
อ๋ออุครบวงจรเลย
ครบวงจรหมด
โอ
ผมยัง้จะไปประมูลเลย
เออครับ
ตลกมากไปประมูลที่โรงงานนี้เนี่ยผมก็มีเพื่อนคนไม่อยากเอ่ยนามท่าน
อืม ครับครับ
ท่านท่านเป็นลูกในแบงค์
อ่าฮะ ครับ
ท่านก็สนใจเพราะว่าตอนนั้นมีรัฐบาลแล้ว
อ่า
ก็เรียกให้ไปประมูล
เออ ครับ
ท่านก็เกี่ยวข้องสิ่งทออยู่ก็สนใจก็ตกลงกันว่าสองคนหุ้นเนี่ยนะ
อืม อืมอืมอืม <chuckles> ครับ
ไปประมูลโรงงานนี้
อ่าฮะ
พอไปถึงที่ประมูลเนี่ยกระทรวงการคลังเป็นแม่งาน
อ่า ครับอันนี้มันอยู่ในพนมเปญหรืออยู่ที่
อยู่ใน
อยู่ที่พระตะบอง
อยู่นอกเมืองแต่ว่าประมูลที่พนมเปญ
อืม อ่าครับ
นะฮะซึ่งเราก็ด้วยความไม่รู้อีโหน่อีเหน่ ไปถึง เ
อ่าฮะ
เช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ย
ครับ
ก็ก็จะมีการประมูล
อืม
นะฮะ ก็เข้าห้องประมูล วิธีประมูลของเขาคือจุดเทียนทีละเล่มสามเล่ม เทียน birthday เล็กๆ
เออเออเออ
ถ้าเทียนดับไปว่าหมดยกที่หนึ่ง
แล้วชูป้ายกันเหรอหรือยังไงฮะ
ไม่ให้เขียนกระดาษ
อ๋อเขียนกระดาษ
นะก็นั่งกันอยู่ประมาณสิบคน
อืม
สิบคน เจ็ดคนแปดคนเขาหัวกันเรียบร้อยแล้ว
อ่า <chuckles> ครับ
ไอ้เราไม่รู้เรื่อง
อา
มาเหยียบขาเขา
ครับ
ไอ้นี่เป็นใครวะแม่
เออ
แทรกมาได้ยังไงเราแทรกในคืนสุดท้าย
ครับ อืม
เพราะว่าหลักการที่จะเข้าไป ประมูลเนี่ยต้องเอาเงินหนึ่งล้านบาทเนี่ยไปวางมัดจำ
ไปวาง เออ
ที่กระทรวงการคลังถึงจะได้สิทธิ์เข้าห้องประชุม
เออ ล้านบาทโอ้โฮ
หนึ่งล้านบาท
เยอะมาก
โอ้โรงงานใหญ่มาก
เออ ๆๆครับ
นะโรงงานใหญ่มาก เราสองคนก็คนละครึ่งแล้วก็
อืม อืมอืมอืม
วางเงินนะนักลงทุนจากไทย
ครับ
<laughs> ด้วยความไม่รู้เรื่องทั้งคู่
และ และและที่แข่งกันนี่เป็น เป็นเขมรหรือจากไหนครับ ไอ้ที่
ก็หน้าจีนๆน่ะมันก็เขมร
อ๋อ โอเค
อย่างเงี้ย
<chuckles> อะฮะ
หน้าจีนๆน่ะเรามารู้ทีหลังว่าเขาฮั้วกันหมดแล้ว
อะฮะ อื มๆ ๆครับ
นะแล้วเราไปถึงเพราะเป็นคนแปลกหน้ามันก็เหือแตกเพราะยกที่หนึ่ง
อา อา อืม
สมมติว่าเริ่มต้น
ครับ
เอ่อเอ่อสองแสนดอลลาร์
ครับอืมอืม
สองแสนดอลลาร์บางคนก็สองแสนสอง บางคนก็เขียนสองแสนสามแต่มันก็วนไป
อืม อืม ครับ
กติกามีอยู่ว่าถ้าใครไม่เก มากกว่าตัวเองเสนอครั้งที่หนึ่ง
เออ
สองครั้ง
ครับ
ตกเลยออกไป
อ๋อครับ
ไม่มีสิทธิ์ ประเมิน แล้วเป็นยกยกก็วนไปเรื่อยยกที่หนึ่ง
ๆอืม คือถ้าเทียนหมดเล่มก็ยกหนึ่ง
เทียนหมดเล่ม
และ
เริ่มต้นใหม่แต่เขียนแล้วก็ส่งให้รัฐมนตรีคลังเขาก็จะประเมิน
อ๋อ อ๋อ
ประเมินแล้วเขาว่าต่อเอายกที่สอง
ครับ อืม
ยกที่สองมันก็เหมือนเดิมอ่ะเพราะเราก็ไม่เกเยอะเขาก็ไม่อยากเกเยอะแต่เขาก็ไม่รู้เราเกเท่าไหร่
อืม ครับ เออ ครับ
นะฮะ
อืม
จนยกที่สาม
อือฮึ
รัฐมนตรีคลังบอกไม่เอาละวิธีนี้
อืม
นะวันนี้เขียนเลยใครให้มากที่สุดคนนั้นเอาไป
อา ไม่ต้องมีจุดเทียนแล้วอา
อ่าไม่ต้องจุดเทียนละ
ครับ
ก็มองหน้ากันไป <laughs> มองหน้ากัน ใช่ไหมเราก็เขียน
<chuckles> อะฮะ
เขียนก็ไม่ได้เพิ่มใหญ่โตอะไรเพราะเราก็
เออ
กล้ากล้ากลัวๆเหมือนกัน
ครับ ครับอืม
นะฮะแต่ว่ามันจะได้สิทธิ์ถ้าคุณ คุณประมูลได้เนี่ยคุณมีสิทธิ์ import
อืม
อะไรก็ได้ที่เป็นสิ่งทอเข้ามา
แล้ว แล้วเราเป็นเจ้าของหรือว่าเรา เราได้ license มีสัมปทานกี่ปี
เราเราได้ไลเซนทำเอ่อยี่สิบปีหรือสี่สิบปีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับครับ ครับ
นะซึ่งมันคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกเพราะแค่นำเข้าก็คุ้มแล้ว
ๆอืม เออ
นำเข้ามาขายอ่ะ
ๆ ๆ ครับเออ
เอาสโลงเอาอะไรเข้ามาขายก็คุ้มแล้ว
อ๋อ ครับ
เพราะคนเขมรเขา ใส่สโลงกัน
เออ ครับอืม
นะฮะ
อือฮึ
ลงพิมพ์ผ้าข้างในก็มีแท่นืพิมพ์มีอะไรแต่มันเป็นรุ่นเก่า
อ ม ครับ อะฮะ
นะเครื่องมือเป็นรุ่นเก่าของ
เออ
รัฐบาลจีนทำให้หมด
เออ
โรงงานเดียวใช้ทั้งประเทศ
ครับ
ทหารทั้งประเทศ
เออ เครื่องแบบทหงทหารทั้งหมดเออ
ใช้ของที่นี่ที่เดียวหมด นะฮะ
ครับ
เพราะเราก็เราก็อยากได้
อา
นะก็ยกที่สามประมูล
อืม
เวลาประมูลก็เขียนใบเดียวใบนี้ใบสุดท้าย
ครับ
นะ เขาก็มองหน้าเราเราก็มองหน้าเขา
อ๋อเผชิญหน้ากันอย่างเงี้ย
ก็คงคงนึกบรรยากาศออกอะนะทุกคนมันหัวกันอยู่เหือแตก
อ้อ <chuckles> ครับ
ไปเอาไงดีวะ
เออ
ก็พอเขียนเสร็จแล้วก็พับม้วนเสร็จ
อือฮึ
ใส่กองกลาง
ครับ
ไอ้ทางนู้นก็กลัวไม่ได้มันเติมเจ้าเวอร์เลยเติมเจ้าเวอร์เลย
อืม <laughs> เออ
ก็ลงกองกลาง
ครับ
พอเปิดมาปุ๊บมันมากกว่าเรา สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
เราบอกเฮ้ยรีบไปนะ <laughs> รีบรีบออกไปขึ้นเรือบินแล้วมึงอยู่เดี๋ยวโดนมันบอมนะ
<laughs> เดี๋ยวมันจะแจกลูกเดี๋ยวมันจะแจกลูกตะกั่ว
<laughs> ก็ก็เป็นเรื่องอะไรที่เหลือเชื่อ
<laughs> เออ อา และอา
ไม่รู้ไปทำอะไรเรา
แล้ว แล้วที่กำปงโสม โรงเบียร์เป็นยังไงครับ?
อ่า
เออ
รัฐมนตรีอุตสาหกรรมก็เสนอขายโรงเบียร์ให้ผม
อืม
นะมาบอกว่าเนี่ยฝรั่งเศสสร้างไม่ใหญ่โตเลยนะไปดูเอาไปดูเราก็ไปเดินทาง
ครับ
ห้าหกชั่วโมงไปถึงกำปงโสม
อืม อืม ครับ
นะฮะ กำปงโสมเป็นเมืองชายทะเล
ทะเล
นะฮะ
ท่าเรือ
ท่าเรือใหญ่แล้วเราไปถึงมันมีรถไฟมาลงท่าเรือด้วย
เออ โอ้ครับ
นะฮะ โรงเบียร์สร้างรางรถไฟมาลงท่าเรือ
อืม โอ
ท่าเรือ้เป็นท่าเรือน้ำลึกที่ที่รัสเซียเป็นคนสร้างให้ก่อน
โอ้ โอ้ ครับ
ก่อนหน้านั้น
อืม เรียกว่า facility นี่ดีมาก
นะฮะ อย่างดีพร้อมทุกอย่าง
อะฮะ
นะฮะเราไปถึงเราก็ไปดูชัยภูมิเนี่ยเราฝันเฟื่องเลยเพราะนั้นชอบตีกอล์ฟโอ้โหแถวนี้ถ้าทำหนามกอล์ฟนะ
เออ ครับ อ
ชั้นหนึ่งเลืยมันมีเนินมีอะไรแล้วก็น้ำทะเลสวย
ม อา ครับ เออ
แต่ใครเขาบอกเฮ้ยระเบิดทั้งนั้นเลย <laughs> มึงจะเดิน
<chuckles>
ระเบิดทั้งนั้นห้ามเข้า
เออ
เขาก็ขีดวงไว้เป็นเป็นพันไร่อะ
เออ ครับ โอ้โฮ ยังไม่ได้กู้
นะฮะ
ยังเป็นทุ่นระเบิด
ยังไม่ได้กู้ อ่าแต่มีมีจากโรงงานมีรถไฟมาลงท่าเรือน้ำลึกก็ให้เราไปไปดูในโรงเบียร์
อะฮะ อืมอืม อืม
เราก็เอากล้องแหม
ครับ
ฝันหวานเลย ว่า
อืม
จะนำเสนอที่ยุโรปดูว่าใครจะมาลงทุนโรงเบียร์กูจะเป็นนายหน้า
เออ อ๋อ <laughs> กูจะไม่ซื้อเอง กูจะเป็นเอเย่นต์ให้
ทำทุกอาชีพ
<chuckles>
นะแล้วก็เก็บภาพเก็บภาพโอ้โหถังเบียร์เบ้อเร่อเท่อและอะไรก็โอืเค
เออ อ ม
ก็มีสายพานลำเลียงโอ้ยเรื่องกระจอกเราก็มองแบบนักอุตสาหกรรมว่า
อืม อื อ ๆ ๆ
เรื่องสายพานลำเลียงนี่ง่ายเดี๋ยวสั่งมาให้
ครับ ครับ
บำรุงใหม่มันสำคัญถังเบียร์
อืมอืมถังหมักเออ
กับระบบ นะ
ครับ
ก็ถ่ายรูปแล้วก็ไปเดินทางไปพยายามติดต่อกับยุโรป
อ๋อ ครับ
นะฮะ
ครับ
แล้วตอนนั้นทำอยู่สองเรื่องเรื่องขวดเพชรด้วยอีกเรื่องหนึ่ง
เออครับ
นะขวดเพชร
อะฮะ
ที่ปัจจุบันไอ้ขวดน้ำที่ตกไม่แตกน่ะเบาๆอ่ะนะฮะ
อืม ใช่ ๆอือฮึ อืม
ตอนนั้นเริ่มต้นเลยนะเป็นคนเริ่มต้น
เออที่เอามาใส่น้ำมันพืชองุ่น
เออก็เอา
อะฮะ
เดินทางไปนี่มีสองเรื่องยุโรปเสร็จ
อื ม
เขาไม่เอาเขาบอกว่าอะไร
อะฮะ หาคนซื้อไม่ได้เหรอ?
กระทิงแดงไปลงทุนอยู่ข้างๆแถวแม่สอดหรืออะไรแล้วเขาไม่เอาเข้าหุ้นกันทางนี้แล้ว
<chuckles> อ๋อ ครับ
ก็เลยไม่เอาปฏิเสธเราเอาไม่เอาเราก็ทำอะไรไม่ได้ก็จบ
ครับ อือๆๆอืม อื ม ๆ
นะ ก็ บินไปอเมริกา
ครับ
ไปเจรจาเอ่อ
อืม
บินไปเยอรมันก่อน
อะฮะ
ไปเยอรมันไปดูโรงงานผลิตเครื่องเป่าขวดเพชร
ครับ อืม
เสร็จปุ๊บเราก็ชี้บอกเราจะเอาเครื่องนี้
อืม
เขาบอกเขาขายไม่ได้จะซื้อต้องไปถามเป๊ปซี่โคลาเพราะสมัยก่อนเป็น
อืม
patent
ครับใช่ใช่
นะฮะ เราไปก่อนกาลเวลาเยอะ
อะฮะ
นะฮะของมันใหม่
เออ
ของมันมีลิขสิทธิ์
ครับมันมีสิทธิบัตรอยู่อะฮะ
อ่า
อืม
คนอิสราเอลซึ่งเป็นเจ้าของ น้ำดื่ม
อ๋อ ครับ
สีดำเนี่ยเขาก็บอก
อืม
อยู่ซื้อเครื่องได้ถ้าฉันอนุมัติแต่เป่าหนึ่งขวด ต้องจ่ายเขายี่สิบห้าเซน
โอ้โฮ
ยี่สิบห้าเซนตอนนั้นอ่ะแพงกว่า
ใช่หนึ่งในสี่ของดอลลาร์เลยเออๆๆครับอืมอือฮึ
ของเหลวที่เราจะใส่ซะอีก ก็จบ คำว่ายิวแปลว่าอะไรเนี่ยเข้าใจเลย
อืมครับ
เข้าใจเลยผมพูดง่ายๆถ้ายูเอาก็อย่างเงี้ยขวดละยี่สิบห้าเครื่องมันมีตัวเลขวิ่ง
เออ เออ
นะยูเอาเครื่องไหนยูไปซื้อเดี๋ยวผม
อะฮะ
อนุมัติให้
เออ อะฮะ
คือ ต้องให้อเมริกันอนุมัติ
เออ ครับ
เยอรมันถึงจะปล่อยเครื่องได้
เออแล้วก็จ่ายตรงให้ยิว <laughs> โอ้โฮหลายทอดเหลือเกินอะฮะ
ชีวิตนี้เจออะไรมาเยอะแยะซึ่ง
เอออือฮึ แล้วสรุปแล้วก็คือโรงเบียร์ก็
ทำไม่ได้
ขายไม่ได้
อ่าแต่ว่าเราได้ไปเที่ยวที่กำลังพูดก็คือได้ไปเที่ยวเดินบนท่าเรือน้ำลึก
เออไม่มีคนซื้อ อืม อืม